ที่สิงคโปร์อันนี้ผมก็มาย่านตรงที่เป็นย่านอินเดีย
มาเลย மேகி கோரிங்க ஒன்று, இது தோசை ஒன்று போட ஸ்பெஷலாக.
มันกลิ่นเครื่องเทศเยอะ อันนี้เปรี้ยวๆไม่ไม่ชินนะไม่ชินความพีคคือด้านหลังของตึกเนี้ยมันเป็นคาสิโนถ้าอยากไปดูก็ไปดูคลิปคนอื่นเอาได้มาสิบเม็ดเท่ากับเม็ดละห้าบาท โอ้ย สิงคโปร์สามสิบเอ็ดองศาเท่ากับกรุงเทพสามสิบสามพอๆกันอะแต่ว่าความร่มเย็นมันมีเยอะกว่าเพราะว่าต้นไม้เยอะ มันรู้สึกว่าเออสบาย เมอร์ไลออนพาร์คมาเป็นรูปให้เราแบบรู้ว่าที่นี่คือเมอร์ไลออนไหมมีแบบโลโก้ให้เห็นเลยนะ คือสิงคโปร์นี่เขาใส่ใจกับนักท่องเที่ยวมากไปลุยต่อ
曼谷也有啊，
没有，曼谷没有这个，
ไม่เยอะไม่เยอะ
这个只有你有。
Mint choc chip
那么会教哦。
有有有有，
แต่ก็น่ากินอยู่นะ mint choc chip อะ
有有有有。
จริงๆ ทำไมมันมีกลิ่นทุเรียนด้วย
<laughs> มันปนกันเนาะ
เพราะมันคนที่นี่ก็คือกินกันแบบเหมือนถูกอ่ะ มันไม่ถูกนะสำหรับคนไทยอ่ะ มันห้าสิบกว่าบาทนะ นี่ไงเมอร์ไลออนพาร์คถ้ามาอยู่ฝั่งนี้เราอยู่ฝั่งนี้ถูกแล้ว เดินต่อไปอีกไป เจอตึกที่เป็นเรือแล้วอุ้ยนี่ไงตึกในทีวีใช่ไหม ที่เราเห็นตอนเด็กๆ
ตึกในทีวี
ตึกที่เราเห็นในทีวีอ่ะตึกที่เป็นเรือข้างบนอ่ะ ไปทางไหนไม่รู้ไปเดินไปเรื่อยๆกันแต่น่าจะใกล้แล้ว ผมเจอแล้วครับผม มันมีอะไรวะ น่าจะใช่เมอร์ไลออนของจริงแล้วแหละเพราะว่าคนเยอะมากมันมีอะไรให้ทำตรงนี้วะทำไมคนชอบมา ผมอยากรู้มากเลย มันก็ไม่มีอะไรนะมันก็แดดร้อนแล้วก็คนเยอะ คือมายืนมองเงี้ย <laughs> มายืนมองถ่ายรูปกับเมอร์ไลออน ผมได้แล้วนะรูปกับเมอร์ไลออนอ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว จากสนามบินสิงคโปร์มาเมอร์ไลออนเนี่ยโคตรง่ายครับคือไม่ยากเลยนะจากสนามบินก็คือมีรถไฟฟ้าเดินขึ้นได้เลยมีป้ายบอกตลอดทางมีคนเดินมาแบบมันเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวดังด้วยไง อันนี้ยาพาราครับได้มาสิบเม็ด ในร้านยาจีนนะครับ สิบเม็ดในราคาสองดอลลาร์สิงคโปร์ก็ประมาณ ห้าสิบบาทนิดๆแต่ว่าปวดหัวมากตั้งแต่มาถึงเนี้ยผมก็เลยต้องยอมซื้อนะเท่ากับเม็ดละห้าบาท โอ้ยอันนี้เป็นร้านอากงคนจีนนะครับคือพูดจีนได้ชิวเลยคุยภาษาจีนกันได้ก็เลยซื้อยาพารา ที่สิงคโปร์มีตู้ขายทองด้วยซึ่งมันเป็นตู้ขายทองแบบเป็นทองที่เป็นทองคำแท่ง เก้าสิบเก้า เก้าจุดเก้าจุดเก้าเก้า อ่ะก็คือแบบเป็นทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกสุดนะที่ผมเห็นก็คือทองคำแท่งสองกรัมราคาสามร้อยสิบแปดดอลลาร์ประมาณ แปดพันห้าร้อยแปดสิบหก บาทไม่รู้ว่าราคามันเกินจริงหรือเปล่านะเพราะจริงๆทองสองกรัมนี่น่าจะไม่ไม่ถึงขนาดนี้ว่า แปดพันห้าร้อย เป็นเงินแท่งนะครับห้ากรัมเท่ากับ ห้าสิบแปดดอลลาร์ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เอาจริงทองห้ากรัมแพงขนาดนี้เหรอใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะ ไม่น่าใช่นะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปที่ Garden by the Bay นะครับ หรือแปลว่าเป็นสวนที่อยู่ข้างๆกับ Bay ก็คืออ่าว สวนข้างอ่าว แล้วก็จะอยู่ข้างๆกับ Marina Bay ด้วยแล้วก็อยู่ข้างๆทุกอย่างอ่ะ คืออยู่จุดๆเดียวกันหมดเลย นี่ถึงแล้วครับ เขาบอกว่าที่นี่ถ้าเด็ดต้นไม้นี่คือเรื่องใหญ่อ่ะ คือกองทัพหรือตำรวจอะไรออกมาหมดเลยนะ ไม่เชื่อดูนะ ผมกำลังทำท่าเด็ดนะ เฮ้ย มาแล้วเครื่องบินรบเครื่องบินรบมาเลยอะได้ยินเสียงปะมาเลยนะ มาเลย ไปดีกว่าไปหนีหนีไปดิเครื่องบินรบมาเลยกำลังจะเด็ดนี่มาเลย
My life, my rules.
คือแบบว่าทุกที่จะมีร้านค้าจะมีที่ซื้อของฝากเป็นแบบคล้ายๆห้างคล้ายๆไอคอนสยามอ่ะเขาแบบพยายามหารายได้เข้าประเทศมากที่สุดอ่ะเออแล้วตอนนี้ก็มาที่ Garden by the Bay นะครับเป็นแบบสวนแนวตั้ง ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรนะ ถ้าอยากไปดูก็ไปดูคลิปคนอื่นเอา เพราะเราไม่พาไป เพราะว่ามันมีเยอะแล้ว คือของจริงสูงนะ ของจริงสูงประมาณแบบตึกสิบชั้นยี่สิบชั้นอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากดูใกล้ๆบ้านเนี่ยไปพระรามสองก็จะมีเหมือนกันประมาณนี้แบบเส้นๆอย่างเงี้ยเป็นเสา
ดูงานกันมาเลยนะ
น่าจะอยู่อยู่ให้ดูอีกนานอะพื้นที่ไหนที่เขาใส่ต้นไม้ได้ เขาจะใส่และดูแลอย่างดีที่สุดแบบทำให้มันร่มรื่นอ่ะ ผมว่าสิ่งนี้กรุงเทพควรจะเอาไปนำไปใช้นะควรจะเอาต้นไม้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่ามันร้อนไม่ไหวแล้วตอนนั้นทุกวันอ่ะ แต่ที่นี่ผมพอยังเดินได้อยู่ ยังออกมาเดินเล่นยังออกมานี่นี่นั่นได้อยู่ เพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะไง เมื่อกี้ผมเข้าไปใน Marina Bay Sands มานะครับเนี่ยไอ้ตึกเนี้ยคือมันเป็นตึกที่เป็นโรงแรมทั้งสามอันเลย แล้วด้านบนคือมีสวนอยู่ด้านบนเว้ยแต่ผมไม่ได้ขึ้นไปนะ ความพีคคือด้านหลังของตึกเนี้ยมันเป็นคาสิโน คือคาสิโนเขาไม่ให้ถ่ายข้างในผมก็เลยไม่ได้ถ่ายมานะครับ เหมือนคาสิโนที่ลาวเลยที่ไปมาประเทศเขาอ่ะเจริญมากๆอ่ะแล้วแบบว่าเขาฉลาดที่จะสร้างสิ่งต่างๆให้แบบมันเป็นแลนด์มาร์กอะดูดิมันทำให้ต่างชาติรู้สึกว่าประเทศนี้น่าลงทุนอ่ะสุดยอดครับ ผมก็หวังว่าประเทศไทยจะข้ามไปขั้นนั้นได้นะในแบบของเรานะไม่ต้องตามเขาก็ได้ คือสิงคโปร์ประกอบไปด้วยเชื้อชาติจีนแล้วก็มีมาเลด้วย แล้วก็มีอินเดียด้วยนะ ซึ่งคนที่นี่อยู่อยู่กันได้แบบว่า คนที่นี่อยู่กันได้แบบว่าผสมผสานมากอ่ะเขาอยู่กันได้เลย อันนี้ผมก็มาย่านตรงที่เป็นย่านอินเดียมาลองกินดูว่าอาหารอินเดียเป็นยังไงนะครับ ซึ่งอาหารอินเดียเป็นอาหารอินเดียที่เป็นสิงคโปร์นะลองสั่งอันนี้นะแบบเมนูนี้ แบบเป็นแป้งแล้วก็มีแบบสามอย่างอะไรเงี้ย What what is this called?
Dosa dosa.
Kosi. Kosi, how much?
So one piece one dollar seventy cent.
சொல்லிடுவா டைரக்டா ஆர்டர் ஒன்றும் இல்லை.
I, I want this this one this one
Okay, போனா ஆ
ประมาณ yeah and
குமாரே
Maggi கோரிங்க ஒன்று, இது தோசை ஒன்று போட சொல்லுங்க ஸ்பெஷலாக.
தோசை ஒன்று ஸ்பெஷலாக போடுங்க. நீங்க உங்க ஆர்டர் அது,
படம் எடுக்கிறாங்க பாருங்க. ஆமாம், இவரு தான்.
இது உங்க ஆர்டர்.
I sit there.
อาหารอินเดียที่นี่ถูกเว้ยถูกมากครับปกติที่เรากินกันมาคือ ไม่ต่ำกว่าห้าดอลลาร์จานหนึ่งอะแล้วได้น้อยเนี่ยนะแต่ที่นี่ครับดูอาหารดูนี่ดิ สี่จุดห้า ดอลลาร์อันเนี้ยจานอย่างใหญ่ คือแบบ กินไม่หมดอ่ะ อืมรสชาติกลางๆแต่ว่าหอมเครื่องเทศ เดี๋ยวลองนี้ด้วยคนอินเดียเขากินแบบฉีกแป้ง จิ้มกินอะไรเนี่ยตอนนี้แค่หนึ่งจุดเจ็ดดอลลาร์ไม่ถึงห้าสิบบาท มันกลิ่นเครื่องเทศเยอะ อันนี้เปรี้ยวๆไม่ไม่ชินนะไม่ชิน พอได้อะไรเหลืองพอได้ มัสมั่นไก่นะครับ เหมือนมัสมั่นไทยป่ะวะ กินกัน เฮ้ยคล้ายอยู่ แต่เครื่องเทศแรงกว่า ไม่เสียใจที่สั่งเลยนะเพราะว่า มันมีเนื้อไก่อะอย่างอื่นไม่มีเนื้อเลยดูดิ ไม่แต่คุ้มนะ สี่จุดห้า ดอลลาร์เทียบกับอาหารสิงคโปร์ข้างนอกอะ ไก่เนื้อเยอะมากอะถือว่าเป็นร้านที่เอาเอาชีวิตรอดได้นะถ้าอยู่สิงคโปร์อะ กินกัน ที่นี่ผมเจออย่างนึงที่ดีมากอะฉลาดมากๆเลยนะคือจุดบริจาคถุงผ้าหรือถุงพลาสติกประเทศเขาไปถึงจุดที่แบบเรียกว่า sustainable ก็คือทุกอย่างสามารถหมุนเวียนอยู่ในประเทศได้อะไม่ต้องซื้อเลยใบละบาทสองบาทอะไรดีได้เลยอะมีแบบถุงนี้เลยนะ แบบดีๆเลยนะ ที่ไทยนี่คือขายกันใช่ไหมกระเป๋าโค้ชกระเป๋าหลุยอะไรเงี้ยที่นี่แจกฟรีนะ มีถุงแบรนด์เยอะมาก ถุงวายยังมีเลยดิเป็นอะไรที่น่าจะเอาไปพัฒนาประเทศเราได้นะ สำหรับ อี พี นี้ผมว่าเป็น อี พี ที่แบบ สะท้อนหลายอย่างอีกรูปแบบหนึ่ง
พยักหน้าแล้วก็เดินจากไป
ถึงเวลาที่ผมต้องกลับไทยแล้วเพราะว่ามาที่นี่แค่สามวันนะการมาเที่ยวสามวันนี่คือถือว่ากำลังดีนะคนหลายๆคนอาจจะมองว่าประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่ แบบเจริญนะร่ำรวยเดินทางง่ายแบบตึกราบ้านช่องเยอะแต่จริงๆเสน่ห์ในการท่องเที่ยวมันไม่ค่อยเยอะนะด้วยความส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวสไตล์แบบ local ต้องการเห็นผู้คนต้องการเห็นวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะถามว่ามันต่างจากกรุงเทพเยอะไหมก็ก็ต่างในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของถนนรถติดอะไรเงี้ยแต่เรื่องห้างเรื่องการกินอะไรเงี้ยแทบไม่ต่างนะครับผมก็เลยรู้สึกไม่ได้ว้าวมากแล้วก็แบบคือเป็นแต่ shopping mall shopping mall คือเป็นเมืองแห่งการช้อปปิ้งจริงๆอ่ะนี่เรามาลอง test ประเทศใหม่นะก็ยังไม่ได้ชอบก็คงกลับไปลาวต่อ สำหรับ อี พี ถัดไปนะครับยังไม่รวมภาษาที่แบบเราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องไม่เหมือนที่ลาวนะก็ เนี่ยใช่ไหม ด้วยความที่ภาษาที่เนี่ยเป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะก็เลยแบบอาจจะสื่อสารกันไม่คล่องเชื่อมโยงกันไม่ได้เพราะว่า ไม่ใช่ภาษาบ้านเกิดกันและกันนะแต่ก็ต้องยกให้เขาเรื่องของการเดินทางนะครับในเมืองคือเดินทางง่ายมากแป๊บเดียวถึงทุกที่เลยต้องบอกเลยว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกรวดเร็วง่ายมากโดยรวมผมยกให้เป็นเมืองแห่งการมาแวะเลยกันอย่างเช่นแบบคุณมีเที่ยวบินจะไปญี่ปุ่นหรือเที่ยวบินจะไปอเมริกาหรืออะไรเงี้ยคุณอาจจะมาต่อเครื่องที่นี่นะแล้วก็แบบเว้นระยะเวลาต่อเครื่องสักหนึ่งวันเดินเที่ยวไม่ต้องไม่ต้องค้างคืนก็ได้นะแล้วตอนเย็นบินไปต่อที่อื่นอะไรเงี้ยถ้าเป็นเมืองที่จะเที่ยวหลายๆวันเนี่ยผมแบบไม่มาแล้วแต่ถ้าเป็นเมืองที่มาต่อเครื่องอ่ะผมก็โอเคอยู่นะแบบมากินข้าวมาเที่ยวอะไรเงี้ย ก็เจอกันทริปหน้าครับไปละ Departure